เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 7 ค่ะ y equal x squared plus 6x minus 8. The equation above represents a parabola in the xy plane. Which of the following equivalent forms of the equation displays the x-intercept of the parabola as constants or coefficients? ก็คือข้อนี้นะคะเขาให้สมการเรามาว่า y เท่ากับ x กำลังสองบวก 6x ลบ8โดยเขาบอกว่าสมการนี้นะคะ The equation above represent a parabola ก็คือเป็นสมการพาราโบลานั่นเองนะคะ Which of the following ก็คือ choice ไหนนะคะ equivalent equivalent แปลว่าอะไรคะทุกคน equivalent แปลว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ แปลว่า equal เนาะ ก็คือเท่ากับนะคะ ก็คือมันที่จริงแล้วทุก choice เนี่ยต้องมีค่าเท่ากับสมการนะคะ Of the equation display the x intercept ก็คือสมการเนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในคนละฟอร์มนะคะ ก็คือหน้าตาคนละแบบแค่นั้นเอง แต่ว่าเขาถามว่าฟอร์มไหนนะคะ เขาถามว่า choice ไหนนะคะ display the x-intercept of the parabola ก็คือ choice ไหนนะคะ เป็นฟอร์มที่ทำให้เห็น x intercept นะคะของพาราโบลานี้นะคะ As constant or coefficient ก็คือที่เป็นตัวเลขเนาะ constant ก็คือเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย8 1นะคะ8อย่างเงี้ย2อย่างเงี้ยคือ constant เนาะ ส่วน coefficient นี่ก็คือตัวเลขที่ติดอยู่กับตัวแปรนะคะ เช่นอย่างนี้ 6x นะคะ อย่างเงี้ยก็คือ coefficients โอเค เขานะคะแค่ถามว่าฟอร์มไหนนะคะ ในนี้ที่เป็นแบบที่โชว์ x intercept นะคะ ที่จริงแล้วทุกคนนะคะ ถ้ารู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วเนี่ย ก็จะทำแบบสบายๆเลยเนาะ สามารถตอบได้เลยนะคะ เพราะว่า x intercept คืออะไรทุกคน x intercept เนี่ย ก็คือเห็นเนาะว่าอะไรเอ่ย ถ้า y เท่ากับ x intercept คือจุดที่ y เท่ากับ 0 ใช่ไหม แล้วค่า x เท่ากับ something ก็คือจุดตัดนั่นเอง สักครู่นะคะ อย่างนี้เนาะจุดตัดนี้อย่างนี้สมมติชึบชึบลงมาอย่างนี้ละกัน x intercept คือจุดไหนคะทุกคน ในนี้ จุดที่ y เท่ากับ0นะคะ ก็คือจุดนี้เนาะ y เท่ากับ0 x เท่ากับเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นชัดเลยเนาะอ่ะเรามาสมมุติกันเรามาลองดูนะคะ ค่อยๆดูกันเนาะ อ่ะอย่างข้อ 1 ข้อ A นะคะ ถ้า y เท่ากับ0เนาะ มันจะได้เท่าไหร่คะ มันก็จะเป็นอะไรเอ่ย อ่ะ มามีกระดาษเพิ่มให้เนาะ ข้อ A ถ้า y เท่ากับ0เราก็จะได้ว่า0ลบ8เท่ากับ x กำลัง2ลบ 6x ใช่ไหมคะ ได้ว่าลบ8เท่ากับ x กำลัง2ลบ 6x โอเค เราได้ข้อหนึ่งแล้ว มาดูกันนะคะว่าข้อไหนเนี่ยจะเห็น ค่าของ x ชัดที่สุดเมื่อค่า y เนี่ยเท่ากับ0เนาะ ซึ่งก็คือจะเห็น x intercept ชัดที่สุดนั่นเองง่ายๆ อ่ะ0บวก1เท่ากับ x ลบ3กำลัง2แสดงว่า1เท่ากับ x ลบ3กำลัง2อันนี้คือข้อ B นะคะทุกคน มาดูข้อ C กันต่อนะคะ ข้อนี้0เท่ากับ x คูณ x ลบ6บวก8ซึ่งก็คืออะไรเอ่ย ซึ่งมันก็คือลบ8 x คูณ x ลบ6เนาะ ก็เหมือนกันนะคะ เอาจริงแล้วก็เท่ากันนะคะ มาข้อสุดท้ายนะคะ d dog บอกว่า0เท่ากับ x ลบ2คูณ x ลบ4เพื่อนๆว่าข้อไหนเนี่ยเห็นค่า x ชัดที่สุดคะตอนนี้ เพราะว่าการที่เห็น x intercept ชัดที่สุดเนี่ยก็คือเมื่อแทนค่า y ไปเท่ากับ0เนี่ยเราก็จะเห็นค่า x เลยถูกไหมคะว่า x คือเท่าไหร่ เจอไหมเอ่ยข้อไหนเห็น x ชัดที่สุด อ่ะอย่างข้อแรกกับข้ออันนี้นะคะสองข้อนี้นะคะเอาจริงๆแล้วก็ควรตัดก่อนเลยนะคะไม่ใช่เนาะ เพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าเราเนี่ยต้องมาแก้สมการอีกเนาะกว่าจะได้ค่า x ออกมานะมันยังแบบเราต้องมาคิดต่ออีกนะคะข้อนี้ก็เช่นกันเนาะเราก็ต้องมากระจายอีกเราก็ต้องมาอะไรอีกว่ากว่าจะได้ค่า x มาอย่างนี้ มาดูกันข้อ 4 เนี่ย ก็เหมือนจะชัดอยู่นะคะดู x กับ x ลบ6แล้วก็ลบ8แสดงว่าข้อนี้ทำไงเอ่ย เราได้ค่า x ไหม เราเห็นเลยไหมคะ ได้ไหมเอ่ยอันนี้นะคะแสดงว่า x เท่ากับอะไรเอ่ย ไม่ได้เนาะที่จริงมันยังไม่ได้นะคะ เราก็ต้อง แบบมันยังไม่ได้อะมาลองดูข้อนี้ คือมันที่จริงมันเห็นค่อนข้างชัดเจนอยู่นะคะ เวลาเราหาค่า x เนี่ยมันก็จะหน้าตาอย่างนี้อยู่แล้วปะคะที่แบบคูณกันแล้วเท่ากับ0เนาะแสดงว่า x ลบ2เท่ากับ0อ๋อถูกไหมคะหรือ x ลบ4เท่ากับ0แสดงว่า x เท่ากับ2หรือนะคะ4ทุกคนพอได้ไหมเอ่ย เนี่ยมันก็จะเอาจริงแล้วมันก็จะเห็นชัดสุดนะคะข้อนี้ แป๊บนึงไม่มั่นใจตรงนี้พิมพ์ถูกไหมเอ่ย เอาเป็นว่าช้อยนี้นะคะ คือช้อยที่ถูกต้องเนาะช้อย D dog แป๊บนึงนะคะ น่าจะมีตรงไหนพิมพ์ผิดสักตรงเนาะตรง ขอโทษนะคะช่วยเช็คหน่อยนะว่าตรงนี้ผิดหรือเปล่าพิมพ์ผิดหรือเปล่า แต่ว่าที่จริงนะคะหลักสำคัญของข้อนี้นะคะขอโทษด้วยนะคะทุกคนพอรู้สึกว่ามันแบบไม่ใช่แต่ว่า หลักสำคัญของข้อนี้นะคะคิดง่ายๆเลยถ้าเจอนะคะว่าโจทย์บอกว่า x intercept นะคะให้หานะข้อที่เป็นแบบนี้นะ y เท่ากับ x ลบ2คูณ x ลบ4หรือว่าอาจจะเป็นแบบ x คูณ x ลบ3มีก็ได้นะคะ y เท่ากับ x คูณ x ลบ3คือมันจะยังไม่มีแบบอะไรพ่วงมาอย่างนี้นะคะอย่างนี้ไม่ได้เนาะอย่างเงี้ยก็จะเห็นชัดสุดนะคะถ้าเจอแบบนี้นะคะคำตอบเนี่ยก็จะเป็นข้อนี้เลยเนาะ แบบ เอาจริงๆแล้วถ้าแบบ เคยแบบมาดูคลิปนี้หรือว่าอะไรหรือว่าเคยรู้อยู่แล้วเนี่ยก็จะสามารถตอบได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ข้อนี้นะคะว่า ข้อที่ show x intercept นะคะก็คือข้อ d dog นั่นเองข้อที่มันแบบ ถ้า y เท่ากับ0ปุ๊บเราก็จะได้ค่าเลยอย่างนี้หรือว่าข้อนี้นะคะสมมุติอันนี้สมมุติมานะถ้า y เท่ากับ0 x ก็จะเป็น0หรือ3เลยถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเขาถามเนาะฟอร์มที่เป็น x intercept นะคะก็ให้ตอบที่หน้าตาแบบประมาณนี้เลยนะคะที่มันจะเป็น y เท่ากับ r x ลบ something หรือว่า x บวก something นะคะคูณกับอีกตัวหนึ่งอย่างนี้นะคะเป็นก้อนๆอย่างนี้เนาะจะเห็นค่า x ชัดที่สุดนะคะข้อ7ตอบ d dog ค่ะ เรียบร้อยนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจ เพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ผสมกัน